สวัสดีจ้ามาพบกับครัวแม่ผึ้งพร้อมสาระดีๆในครัวอีกมากมาย ใครมีปัญหาท่ออ่างตันมีกลิ่นเหม็นมาทางนี้เลยจ้าครัวแม่ผึ้งมีวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆด้วย3สิ่งนี้ ทุกท่านไปหยิบขวดน้ำส้มสายชูในครัวมาได้เลยนะคะแล้วก็เบกกิ้งโซดาสำหรับทำอาหาร ตัวที่3ก็คือน้ำยาล้างจานจ้า อุปกรณ์พร้อมแล้วก็มาเริ่มทำกันเลยจ้า อันดับแรกเราก็ต้องเอาน้ำออกจากอ่างก่อน แล้วก็นี่จ้าเบกกิ้งโซดาแม่ผึ้งใส่ลงไปเลย 2-3 ช้อนโต๊ะ ตัวนี้เป็นสารที่ไม่อันตรายนะคะ เรานำมาใช้ทำอาหารและขนม ต่อมาก็จะเป็นน้ำส้มสายชูจ้าจะช่วยกำจัดกลิ่นได้ดีแล้วก็ราคาถูกด้วย เทใส่ลงไปในท่อที่มีเบกกิ้งโซดาเลยนะคะนี่2ตัวเขาก็จะทำปฏิกิริยากัน เมื่อไหลลงไปในท่อก็จะช่วยดันสิ่งสกปรกนะคะที่ติดอยู่ในท่อเนี่ยให้หลุดออกไปได้ง่ายขึ้น ตัวน้ำส้มสายชูเป็นกรดอ่อนๆนะคะจะช่วยกำจัดกลิ่นเหม็นที่ติดอยู่ในท่อได้ดีเลยจ้ะ เคล็ดลับที่3นี้สำคัญมากๆเลยจ้ะแม่ผึ้งจะต้มน้ำ ผสมด้วยน้ำยาล้างจานนะคะใส่ลงไปพอประมาณ แม่ผึ้งต้องการน้ำอุ่นๆค่อนข้างไปทางร้อนนะคะแต่ว่าไม่ต้องให้เดือดจัดนะจ๊ะ นี่เสร็จแล้วเราก็นำลงไปราดในท่อเลยจ้า น้ำอุ่นๆกับน้ำยาล้างจานจะเป็นตัวที่ช่วยละลายไขมันที่ติดอยู่ในท่อได้ดีมากเลยค่ะ ด้วยเคล็ดลับและวิธีง่ายๆเพียงเท่านี้จะทำให้ท่ออ่างล้างจานของเราสะอาดขึ้นทันทีเลยค่ะ เมื่อเสร็จทุกขั้นตอนแล้วแม่ผึ้งก็จะล้างทำความสะอาดอ่างล้างจานตามปกติ นี้นะคะหมดปัญหาท่อตันอีกต่อไปแล้วจ้าน้ำไหลสบายมากเลย วิธีง่ายๆสำหรับแม่บ้านยุคใหม่ลองทำตามครัวแม่ผึ้งดูนะคะ ดีมากๆเลยจ้า ดูคลิปดีๆแล้วอย่าลืมกดติดตามครัวแม่ผึ้งนะคะเพื่อรับชมสาระดีๆพร้อมเมนูอาหารอร่อยๆทุกๆวันเลยจ้า